สวัสดีมีเฮียง
อันนี้เจ้าผู้ไว้
อันถุงเงินเพิ่นไปอยู่ทางใด คือบ่เห็นเพิ่นมื้อนี้มานอนนำพ่อบ่มื้อนี้
ฮะ มื้อนี้บ่
อืม
ไปตัว นางคงแก้วเพิ่นขึ้นมากับแม่กับเสด็จแม่เสด็จพ่อเพิ่นสามคน
โอ้ เออ เสด็จพ่อเสด็จแม่ขึ้นมาก็บ่บอกเลขให้ถือ
เอ้ยยังว่า บ่ได้บอกเลขน้องแก้วก็บอกอันนั้นยังหนึ่งเจ็ดเจ็ดบ่
โอ้ยบ่ไกลเลยหนึ่งเจ็ดเจ็ดกัน
บ่ไกล หนึ่งเจ็ดเจ็ด
อืมบ่เชื่อแล้วน้องกองแก้วเพิ่นนี่
มาซื้อ มาซื้อของอัน มาซื้อของหนุ่มเนาะ
เออถือของไอ้หนุ่ม
เอ้ยจังว่ากันยังให้ห่อให้คักจนว่า
เออ
อันอายุนั่นแม่ว่าพากันออกพอคนตะกี้ก็ถามว่าอายุอายุเพิ่นก็ว่าได้ตะกี้
โอ้ เออแต่
จังอยู่บ่ถามหาเลยเนาะอายุ
เอา มันโดนเด้ก็เลยลืมแล้วเนาะบ่ได้ถามเรื่องอายุเพิ่นจังเที่ยแล้ว
เอ้ย อายุลูกบอกจับ
อืม บัดนี้อยู่นำ
บ่เคยให้นี่บ่เคยเลยเนาะ
อยู่นำปู่กวางมีผู้ใดอยู่บัดนี้
อันนั้นแม่จินเฮียนบ่
แม่สินเฮียน
อยู่ อืม
เอาคือว่าถามในแม่สินเฮียนคือให้เลขบ่ถือ
แม่จินเฮียน แม่จินเฮียนเราให้เลขบ่ถือ
เออ
แล้วว่าอันจะได้บ่จังบ่ให้ถือ
เออ ไปนำกันกับปู่
แล้วว่าให้ ไอ้หนุ่มบ่ ไอ้หนุ่มบ่เคยให้เลขถือก็ได้จัง
เออ
ให้หนุ่มไปหาพ่อ เพิ่นว่าอันให้ไอ้หนุ่มมาซั่นว่า
เออ เออ
พากันมาจกสลากตั้งห้าหกเจ็ดคนก็บ่ได้พอคน
เออบ่เข้าจักคน
บ่พอคนเออ
เออแล้วมาจกเฮ็ดหยังบ่ต้องมาจกดอกมาบอกโลด
บ่พอคน มาตัวว่าติตัวเสียเงินเนาะ
เออมาตัวเสียเงินเสียทองซื่อ
ตัวเสียเงินเว้ย
เพิ่นบ่อยู่ที่ถุงเงิน
บ่อยู่
ย้านถูกให้
ย่านไม่เฮียงตีตี
อ้าย โอ้ย
มาว่าอัน ว่าเพิ่นว่าอีหยังเนาะ เพิ่นเว้าอีหยังเนาะเพิ่นบอกให้แม่บ่เว้าว่าเออว่าพ่อให้พ่อตีแม่เด้
เออ
ว่าเดี๋ยวสิให้พ่อไว้ตีแม่เฮียงก่อน
เออ
ตีให้ให้เลยเพิ่นว่า
เออ
ตีให้ให้พ่อไว้ตีให้ให้เลย
เออ
สิให้พ่ออันแม่เมื่อหาพ่อสิให้พ่อตีแม่เฮียงก่อนว่าซั่นว่า
เออ
ตีให้เลยเด้อคันพ่อไว้บ่ตีให้อย่าอย่าตีเด้อว่าซั่นว่า
อืม อืม
แม่เฮียงสิซื้อไม้เพิ่นเสียไล่แลนคาเปไป
เออ
ทางประมวลเพิ่นว่าจะไปตีจะไปตีลูกเฮาได้เพิ่นว่าประมวลเพิ่น
เออ เออบัดนี้อั่น
มันให้ตีหลานเพิ่น
มีแต่แม่สิเหียนอยู่กับอันปู่กวาง
เออเอาไว้ ไปได้อันหัวหมูกับอันนั้น ไก่น้ำปลามาให้กินแซ่บคักว่าซั่นหมูกวาง
โอ้กินกินกับแม่สิเหียนสองคนน่ะ
เออ
โอ
กันข้าวเหนียวให้เนาะ
้ เออ
นึ่งข้าวเหนียวให้ก็ไปซื้อไก่น้ำปลากับอันหัวหัวหมูน่ะหูหมูน่ะ
เออ เออ
มากินแซ่บคักว่าซั่นว่าบ่เคยได้กินจักเทื่อว่าซั่น
เออ
แม่ก็เลยว่า กินนั่นเดี๋ยวก็บอกเลขในเด้อให้มันได้สองตัวสามตัวแน่ก็เลยว่างวดนี้ก็เลยว่า
อืม อืมเออ บอกผู้ใดบอกแม่สิเหียนหรือบอกปู่กวาง
ผู้กวางมันบอกเฮียงเฮียงเอาเฮียงบอก
เออ
เฮียงบอกผู้กวาง
เออ
ว่ากันกินแซ่บจังซี่บอกเลขเฮียงให้ถูกแน่ไอ้ซี่เพิ่นบ่ซื้อบ่ได้มีเงินซื้ออันให้กินได้ก็เลยว่าสิ
เออ
เพิ่นโอนมาให้กินได้ก็เลยว่าเฮียงก็บ่มีได้ก็เลยว่าสิ
เออ เออ
เฮียงก็บ่ได้ ได้บ่หลายเฮียงเลยว่า
อืม
ลงทุนแห้งว่าซั่นว่า
เออ เมาคือเก่าติ
เบิดหลาย เมาคือเก่าหั่นตัวกินซุมื้อเนาะ
เออ
มันสิให้พรแล้วสิบ่ให้กินเมาแล้ว
เออ
ว่าจั่งใดคันบ่ให้กินเมาพ่อก็บอกบอกบ่สึกเด้อเพิ่นว่า
เออ
ก็เลยว่า ก็งดๆก่อนก็ได้ก็เลยว่าสิ
อืม
บ่มีเงินได้เฮียงว่าสิ
ก็ให้
บัดนี้ เอฟ ซี เอฟ
กิน
ซี เพิ่นก็
ให้เมาให้เมาเป็นบางมื้ออย่าเมาทุกมื้อเลยแม่นล่ะเนาะ
เออมีเฮียงกันว่า อัน เอฟ ซี เพิ่นก็ได้เพิ่นก็โอนมาให้อยู่
อืม
อันซื้อน้ำทิพย์ให้ปู่กว้างเพิ่นว่าบ่ซื้อก็สิให้อยู่เพิ่นว่าจั่งซี้
เออ
ให้มีเฮียงซื้อน้ำทิพย์ให้ปู่กว้างแหน่
เออ
ใช้ดอกเพิ่นซื้อเพิ่นได้ อันเลขสองตัวสี่สี่นั่น
เออเดี๋ยวนี้ว่ากินข้าวกินน้ำแล้วพากันนอนอยู่หั่นติกับอันแม่สิเฮียน
เออนี่เพิ่นนอนบ้านหลังนี้
อืม
นี่บ้านเพิ่นนอน
เออ
บ้านเพิ่นหลายสิตายนั่นหม้องนอน
เออ กว้างอยู่ว่าต่อไป
นี่
นอนได้หลายอยู่
เออนี่
อืม
นี่เตียงมีห้องนอน
เออ
นอนอยู่นี่ เป็นบ้านหลังใหญ่เด้นี่
เออ นอนแม่สิเฮียนเพิ่นเอิ้นบ่ผู้กว้างเพิ่นว่าจังได
ผู้กวางเพิ่นว่าให้อัน ยังเฮียงอัน ซื้อเบิ่งเพิ่นว่า ซื้อตัวใดล่ะพ่อก็เลยว่าก็เลยเขียนให้เฮียง
เออ
เพิ่นเขียนให้ใส่ขี้ดินเด้พ่อบ่ได้เขียนใส่กระดาษ
ติ
เออเพิ่นเขียนใส่กระอันเพิ่นบ่เขียนใส่กระดาษเพิ่นเอามือเพิ่นเขียนใส่
เขียนลงใส่ขี้ดินเลย
เออเพิ่นเขียนใส่ขี้ดินให้เฮียง
อ๋อ
เอานี่เพิ่นว่าเพิ่นเขียนใส่ขี้ดิน เฮียงก็เลย อัน เพิ่นตัวบักใหญ่นึงได้เขียนใส่ขี้ดินเฮียงก็เหลียวเบิ่งตัวใดล่ะพ่อเฮียงน่ะว่า ยังเห็นบ่อันใครถนัดยังว่าจั่งซี้
อืม
เพิ่นก็เลยเขียนตัวใหญ่ๆเฮียงเบิ่ง บัดนี้เห็นว่าพ่อนี่เขียนใส่กระดาษนี่เฮียงน่ะว่าจั่งซี้
อืม
เฮียงกระดาษไปเพิ่น บ่พ่อบ่เขียนใส่กระดาษพ่อสิเขียนใส่ดินให้เพิ่น
อืม
เพิ่นก็เขียนใส่อัน อิหยัง อิหยังสี่ สี่หกแปดเนี่ยพ่อ สี่หกแปดเด้อ เลขสามตัวสี่หกแปด เพิ่นให้แค่นั้นสี่หกแปดสี่หกแปด
อืม เขียนลงใส่ขี้ดินนะ
อืมเขียนใส่ขี้ดินสี่หกแปด
อืม
เพิ่นให้ใส่ขี้ดินสี่หกแปด
เออ
อันนี้เลิกกันของแม่สินเฮียนนั่น
แม่สิเฮียนให้คือกันบ่
เออแม่สินเฮียนก็ให้คือกัน แม่สินเฮียนเพิ่นให้อีหยัง อันนั้นเจ็ด เจ็ดห้าเจ็ดห้าหนึ่ง
มันบ่คือกันแท้
เจ็ดห้าหนึ่งของแม่สินเฮียน
เออคือบ่คือกันแท้
เอาบ่ฮู้นำเพิ่นละเนาะเพิ่นให้จังซั่นเนาะเมียก็สิบ่ฮู้เออ เจ็ดห้าหนึ่ง
โอ้ให้คนละตัวเลย
อืม มันคนละตัวแล้วมันจังได้ ให้ไปให้มันล่ะ
เดี๋ยวให้ปื้อกันคือผู้นึง ส่วนหลายของปู่กวางนี่เพิ่นสิมาบนเด้
เพิ่นให้อิหยัง สี่หกแปด ของปู่กวาง แม่สินเฮียนนั่นเจ็ดห้าหนึ่งเพราะว่าเพิ่นเว้าเพียงก็ลงเนาะเพิ่นบ่ได้เขียนไว้เนาะ
คือบ่เขียนไว้เพิ่นบอกคือบ่เขียนไว้บัดมาเว้ากันให้มันได้
เพิ่นเขียนแล้วเพิ่นเขียนได้
คักๆ เอฟ ซี เพิ่นก็ถาเด้
หาหนึ่ง เจ็ดห้าหนึ่ง
เดี๋ยวบัดจำได้ไปว่างวด ต่อคลิปหลังมาบัดเดี๋ยวบ่แม่นบ่แม่นปฏิว่าอีกเด้
อืม บ่แม่นบ่แม่นว่าติ เจ็ดห้าหนึ่ง กับอันอิหยังห้าสาม ห้าสาม เจ็ดห้าหนึ่งแล้วก็ห้าสามเพิ่น
เพราะแม่เสียนเฮียนให้สามตัวกับสองตัว
จะแม่สิ เออ เจ็ด เจ็ดห้าหนึ่งแล้วก็ ห้าสาม
ปู่กวางเพิ่นย้ำบ่บัดนี้
ย้ำของเพิ่นล่ะเนาะ
เพิ่นก็เว้าคือเก่านั่งหัว
เพิ่นกิน
ย้อนตอซ้อคือเก่าหั่นติ
กับแล้วก็อันนี้เมาอยู่แล้วแล้วก็นั่งกินแล้วก็เว้ากับเมียงได้
เออ เออ
เมียงก็ไปเล่นน้ำเหล้าวังค่ำ
โอ้ไปนั่งคุยกับเราอยู่หั่น
นั่งคุยกับเราอยู่คราวนี้
อืม
ก็นั่งคุยเราแล้ว เราจะกินไก่แล้วว่ะ
โอ
ไก่คือแซ่บแท้แล้วว่ะ
้ เออ
เราบ่เคยกินไก่น้ำปลาเทื่อเฮียงบ่เคยซื้อเทื่อเนาะ
เออ
แม่นพอดีน้องมันไปก็เลยพาขึ้นซื้อ
อืม
ไก่น้ำปลาอยู่หน้าเซเว่นเขาเฮ็ด
เออ
ก็เลยซื้อมาให้เพิ่นตัวหนึ่งกับหัวหมู
อ๋ออืม เราย้ำตัวนี้อีหลีบ่
เออ แล้วย้ำสี่ หกแปด
สี่หกแปด
อืม สี่หกแปดสี่หกแปดแล้วว่ะ
เออ ระบาดนี้แม่สินเฮียนเราเอาตัวนี้บ่คือมันมีตัวใดให้มันสงสัยอยู่
บ่สงสัยดอกก็ตัวนี้ล่ะ
อืมแม่สินเฮียนในเจ็ดหาหนึ่งกับหาสามนี่
อืมอืมก็ห้าสาม
เราคือว่าสิให้สองตัวแล้วคือให้หลายแท้แม่สินเฮียน
แม่ จัก น่ะเพิ่นฝัน
มันฝัน
เพิ่นฝันเออเพิ่นฝัน
อ๋อ เอาคลิปนี้ร่วมแม่สิเห็นกับปู่พ่วงนั่งกินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมก็เลยมาเว้า
กินข้าว
เรื่องเลขให้แม่เฮียงฟังแม่เฮียงไปนั่งนำว่าซั่นว่า นะเพิ่นเลยเว้าให้ฟังนะครับว่าถ้าเบิ่งว่าคลิปต่อๆไปแม่สิเหียนเพิ่นสิย้ำอีกบ่คือปู่พ่วงเพิ่นสิย้ำตัวใด เดี๋ยวก็สิได้แยกคลิปให้เด้อครับ เอฟ ซี ครับผมเพราะว่าอันนี้เพิ่นไปนั่งกินข้าวนำกัน
ตัวนี้บอกเพิ่นก่อนแยกให้
เอาอ่าอย่างว่าได้ ซ้ำนี่นะครับเนาะของปู่กว้างได้มาแล้วครับ เอฟ ซี ครับผมสี่หกแปด แล้วก็ของ
หกแปด
แม่สันเฮียนเจ็ดห้าหนึ่งกับสามห้าสามนะครับด้วย เอฟ ซี ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พบกันไว้ในคลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีแม่เฮียง
สวัสดีจ้า